สวัสดีครับวันนี้ก็ อยู่ที่การขุดเหรียญฟรีนะ ไปเจอเหรียญหนึ่งมานะครับ ค่อนข้างจะ น่าสนใจนะครับ เหรียญมีอยู่ 1,000 ล้านเหรียญ ที่สำคัญ <coughs> ขุดฟรีนะ ขุดฟรีผ่านมือถือนะครับ ตัวนี้ชื่อเหรียญนะ Munity อะไรนี่แหละ เอาเดี๋ยวไป ดาวน์โหลดแอปกันเนาะ มันก็จะพาไป Play Store นะ เป็นเนื่องจากว่าเป็นMunity นะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปเลย ก็เปิดภาษาไทยนะ ยอดดาวน์โหลด เท่าไหร่ เน็ตจะช้าหน่อยเนาะ 1K นะ ประมาณพันขึ้นพันบวกเนาะ เดี๋ยวกดติดตั้งกันก่อนเลยนะฮะ น่าสนใจตรงที่ว่าเหรียญเพิ่งเปิดตัวนะฮะ โครงการก็เพิ่งเปิดตัวแล้วก็ ขุดฟรีนะ ขุดฟรีเขาก็จะมีบล็อกเชนเป็นของตัวเองคล้ายๆกับ Pi Network นะ ใครที่ขุด Pi Network เนาะก็จะคล้ายๆกัน สำหรับใครที่ค้นหาใน Play Store ก็ชื่อตามนี้เนาะ ถ้าไม่เจอก็คลิกที่ลิงก์ที่ให้ไปก็แล้วกันนะครับ ใต้วิดีโอนี้เนาะ แล้วก็จะมาหน้านี้เนาะครับ ก็สามารถเข้าสู่ระบบด้วย Google ของเราเลยนะ บัญชี Google ของเรานะ Gmail ของเรานะ ขอต้อนรับสู่ใหม่ เอ้า อันนี้มันพาไป Account เก่า ของผมเนาะ ผมยังไม่ได้เปลี่ยน Gmail นะครับ เดี๋ยวแก้ไขใหม่ การลงทะเบียนไม่ยุ่งยากนะ กด เข้าสู่ระบบด้วย Google ก็คือ ถ้าเรามีหลายบัญชี Gmail นะครับ มันก็จะถามใช่ไหม ผมก็จะเลือกตัวนี้เนาะ พอดีว่าบัญชีหลักผมสมัครไปแล้ว อันนี้เป็น บัญชีของลูกสาวนะ เริ่มการขุด แค่นี้เองนะ วิธีการลงทะเบียนไม่ยากนะ ตัวนี้ก็ไปกดรับโบนัสจะได้ทุก 10 เหรียญนะครับ คลิกรับโบนัสมันก็จะ ขึ้นมาเป็นโฆษณาเนาะ แล้วก็ดูโฆษณาเขาหน่อย ตัวนี้เอา โฆษณาอีกแล้ว ตอนนี้เรื่องระบบ reference น่าจะมีปัญหานะ เพราะว่า ผม แนะนำไป 2-3 คนแล้วมันไม่ขึ้นนะ แต่ช่างมันเถอะ อันนี้เรามาคัดลอกตัวนี้หน่อย หรือเราจะแชร์ตัวนี้ให้เพื่อนนะ มันยังใช้ไม่ได้อะนะ อันนี้กระดานผู้นำนะ กระดานผู้นำเนาะ ลองเข้าไปดูนะ วิธีการลงทะเบียนก็เสร็จแล้วเนาะ มันไม่มีอะไรมากนะครับ โค้ดแนะนำก็จะได้เป็นเนี่ย อะไรอีกนะ โค้ดแนะนำเอามาไว้ที่นี่นะฮะ จริงๆแล้ว น่าจะยังมีปัญหาอยู่เนาะ ไม่เป็นไร อันนี้คือเดี๋ยวถ้ามัน มีความเสถียรภาพเมื่อไหร่นะ โค้ดแนะนำเราก็จะ ใช้ประโยชน์ได้แน่นอนนะ ผมก็คัดลอกมาแล้วนะ อ๋อ มันมาแบบนี้เหรอ มาเป็นลิงก์ใช่ไหม ไม่เป็นไร เราก็คัดตัดออกไป ให้5ดาวไปก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นโค้ดของเรา ใครไม่มีโค้ด ก็ใช้ของผมได้นะ ช้าหน่อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไม่เน้นเรื่องโค้ดแนะนำเนาะ เพราะว่ามันยังไม่เสถียรนะ ก็ เน้นก็คืออยากให้ขุดไว้กันนะ ขุดกันไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันมาใหม่นะครับ เข้าไปดูใน Twitter เนี่ย คนติดตามแค่ประมาณหลักร้อยเองนะ แล้วก็เมื่อกี้ยอดดาวน์โหลดที่ Play Store ก็แค่หลักพันเนาะ กระดานผู้นำ คนที่ ได้เหรียญสูงสุดนะ ก็อยู่แค่ 2,900 นะ ของผมอยู่ประมาณ 300 กว่านะ อันนี้เป็นบัญชีกำลังสมัครอยู่เนี่ย เป็นบัญชีลูกสาวเนาะ ก็ สมัครติดๆไว้นะครับ ตัวนี้น่าจะมีปัญหาอยู่ เพราะว่า ผมแนะนำไป 3-4 คนมันยังไม่โชว์นะ ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสเนาะ ก็สมัครกันไปเนาะ อันนี้มันก็จะขึ้นมา ถ้ามันมีขึ้นว่าเคลมโบนัสก็คือดูโฆษณาเนาะ ก็ ส่วนเรื่อง white paper เนาะ white paper อะไรเนี่ย รับโบนัสนะ ก็จะดูโฆษณาประมาณ ไม่กี่วิเนาะ white paper ก็สามารถเข้าไป ศึกษาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแนบไว้ใต้คลิปนี้นะแล้วกันนะครับ ค่อนข้างจะน่าสนใจพอสมควรนะครับ นะ อ่ะมันก็ เน็ตมันก็จะช้าหน่อยนะ เดี๋ยวลากันไปตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็ ค่อย มาติดตามกันอัปเดตกันเรื่อยๆนะ กดติดตาม YouTube กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ลากันไปตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ